สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพามารีวิว XL Passport นะคะ ตัวด้านหลังของมาลินะคะ ตรงนี้นะคะราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ มีสีแดง สีขาว สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า XL Passport ตัวด้านหลังของมาลินี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะของเจ้าตัว XL Passport นะคะมาริจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบตะแกรงให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้เป็นตัวอักษรฟอร์ดใหญ่นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้นะคะ ว่าต้องการสีแบบไหนนะคะ ด้านหน้าของเราก็ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ สีแดงกับสีดำนะคะ แล้วก็จะมีอักษรอะคริลิกด้านหน้าคำว่า Ranger ด้วยนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็ข้างบนจะเป็น สกู๊ปหน้าทรงเตี้ยนะคะเป็นสีดำตัดกับตัวสีรถนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ แล้วเราจะมี สติกเกอร์บนฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เราทำการใส่ที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ กันชนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมคือไฟตัดหมอกนะคะตัว XL Passport เราจะไม่มีไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นการติดเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เราใส่เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบปักหมุดนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว หมุดตรงนี้ไม่ได้ปักเข้ากับตัวรถนะคะ เป็นหมุดที่ปักเข้ากับตัวซุ้มล้อนะคะ เป็นหมุดหลอกนะคะ ตรงนี้สำหรับแม็กและยางตรงนี้เป็นแม็กและยางเดิมนะคะ เป็น แม็กลมควันดำนะคะ เป็นขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นลายสติกเกอร์ได้นะคะ ว่าต้องการลายแบบไหนนะคะ แต่เราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกกว่า100กว่าลายเลยนะคะ จะออกแบบเองก็ได้ จะเอาแบบที่เราก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับนะคะ กันรอยขีดข่วนนะคะ ตรงนี้ นะคะ ข้างบนนะคะ ด้านบนของเราเป็นราวหลังคานะคะ ตรงนี้บริษัทเป็นราวหลังคาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มเติมเพื่อให้มันดูเท่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เป็นคิ้วกันศาสตร์ของฟอร์ดแท้นะคะ ตรงนี้เป็นของศูนย์แท้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่เป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ ด้านหลังของเรานี่เลยเรามีแม็ก liner ให้อยู่แล้วนะคะ กระบะ liner ของเรานะคะ กระบะเรานะคะบรรทุกของได้เยอะนะคะ ของเราจะเป็นแชสซีชิ้นเดียวนะคะ ที่สามารถบรรทุกของได้ 1.3 ตันเลยนะคะ กระบะของเรานะคะ แข็งแรงและทนทานนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ที่ครอบ ไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เบ้าล้อ
ก็
เพิ่มเติมก็คือมันไม่มีอะไรไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะสำหรับเจ้า XL Passport ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะออกรถนะคะ XL Passport นะคะ เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะเรามีโปรฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าอยู่นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะแต่งมากกว่านี้นะคะ ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะเดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ